อันยองนัทโยพบกับ channel ทนายโยเคสเกมทุกวันนะคะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox เมื่อวานที่เราไม่ได้อัดคลิปเพราะว่าหนึ่งเกมอัปเดตใช่ไหมเราก็แบบรอเกมอัปเดตเนาะเกมแอนดอน เกม เราเราเรารอเกม เรารอเกมนี้อัปเดตนี่ มันเราอัปเดต ไอโซนใหม่พื้นที่โซนใหม่ ในเกมแอนดอน แล้วเมื่อวานเรา ว่าจะกะจะอัดคลิปใช่ไหม หนึ่งคือคุยกับ จี เอ็ม เกมแอนดอนเพลินไปหน่อย
น้ำปลาน้ำพริกอะไร
นี่ จี เอ็ม จี เอ็ม เขามาแจกอั่งเปานะฮะ นี่ตัวละครของ จี เอ็ม ของเกมนี้นะฮะ
สักหนึ่งผลงานเพลงช้านะคะฝากพิเศษคนที่อกหักไหนขอเสียงคนอกหักหน่อยเร็ว โอ้โหเป็นสาวๆซะส่วนใหญ่นะคะ
จี เอ็ม มาเยือนเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่เซิร์ฟเวอร์สามนะฮะ ใครถ้าใครอยู่เซิร์ฟสามเซิร์ฟเดียวกับเราถ้าถ้าคุณพลาดก็พลาดแล้วพลาดเลยนะฮะ เดี๋ยวรอโอกาสหน้า ที่จะได้เจอ จี เอ็ม อีกทีหนึ่งนะ จี เอ็ม เกม แอนดอนอะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราขอหาเราจะมาเล่นแบบนี้เราขอหาเซิร์ฟคุณน้อยๆแปลเจอแล้วเซิร์ฟคุณน้อยๆมันมันน่าจะแนวแนวนี้เราไม่ได้ เล่นมานานแนวแบบ แนวสร้าง tycoon อะไรสักอย่าง
สำหรับคนที่อกหักมาเที่ยวงานคืนนี้ก็ ขอให้เจอแฟนใหม่กลับบ้านนะ ยกแก้วขึ้นบันได น้ำตากะไหลพาเหล่าผู้เถือ จึงแม่นเป็นนายเอาเหลือนี่บอกคนโอ
วานิลา
โอโยว่าเขาบอกเอ้ยเงินจะสิไปขึ้นอย่างน้ำเขา ค่ะ
กล้วยดิ
เตะบักใจ จนห่างจน
กล้วย
ยังบ่จือบ่จำ หมูตำ
กล้วยใช่ไหมแล้วก็กล้วย
น้ำน้ำดีกรี เป็นโบเฮาแน่เบอร์นี้
ใช่ปะ
สิลืมเขา
ใช่แหละ
แต่ปัดเป้า ทำไม สุดยอดไอเฮ็ดจังไหนก็บอก เลยใส่เหล่าเที่ยวเป่าเทไป เอาหวังว่าเมื่อหนึ่งเมื่อที่เฮา นั้นลืมเขาได้ สิพาออกเรา
เพิ่มมาไหน
สหายโอ้
ช่วยเล็ก
เมาน้ำเมาก่อน
แต่พรุ่งนี้ก็อัดคลิปเหมือนเดิมเพราะว่าเกมเป็นดอน
อยู่ว่าเขาบอกเอ้ยเงินจักสิไปหึกอย่างน้ำเขาค่ะ เตะบักใจจนห่างจนห่างยังบ่เจอบ่จำ ตำโมตำ เฮมานำนำดีกรี กินเป็นโบเฮาแน่มือนี้เพื่อสิลืมเขา ได้ แต่ปัดเป้ายามใด ใจเฮาเองคิดกอดผู้เบาเก่า
ใหญ่ไปเลย
เหตุจังไหนก็บ่ลืมเขา เลยใส่เหล้าเที่ยวเป่าเจ็บไป
คุกกี้
หวังว่าเมื่อหนึ่ง เมื่อที่เฮา นั้นลืมเขาได้
เดี๋ยวแถมให้
สิพาออกเราดอกสายโอ้
ไม่ต้องแถมให้หรอก
เมาน้ำเมาก่อนเด้อเสียว ที่บอกก็ว่าให้ ถ่ายรูปแน่ถ่ายรูปแน่
เจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบหก
<laughs>
เจ็ดแปดห้าสิบ ห้าสิบแปด
ผู้บ่าวมืออะไรโอ้ย
อ๋อมันมีการเต็มด้วยแฮะ
อีกรอบค่ะ แต่บัดเมายามใด ใจเอาเองที่นอดผู้บ่าวเก่า เหตุจังไหนก็บ่ลืมเขา
เอาใหญ่ไปเถอะ
เลยใส่เหล้าเที่ยวเป่าเทไป
มันก็กินได้เหมือนกันแหละ
หวังว่าเมื่อหนึ่งเมื่อที่เฮา นั้นลืมเขาได้ สิพาออกเราดอกสายโอ้ เมาน้ำเฮาก่อนเด้อเสียว
กล้วย
ที่บอกเขาว่าให้โลกเสียวคนแทงตำกะช้ำเบิดดี ย้อนว่าเฮาหักเขาคนเดียวเมายามได้ ใส่กันเลยที เห็นหอ
เงินไม่พอหรอ เอ้ย
ไหนล่ะคนร้าย
อันนี้ ไม่เอาของอันนี้ก่อนสตรอเบอรี่หมีอันนี้สตรออ่าเบอร์เชอรี่ เซอรี่หมีกล้วย เซอรี่หมีกล้วย
น้ำอะไรเนี่ย
โอเค
น้ำปลาเนาะ อ๋อ ไม่มีถั่วกินเลย อ๋อไม่มีถั่วทอดกิน
ก็ซื้อมาดิ
อืม
อะไร
ก็หาซื้อมาดิ
อะไร
ถั่ว
อะไรนะ
ถั่ว
ทอด ร้านร้านแต่ก่อนขายสี่บาท ถ้าเร็วขายห้าบาทนะ ถั่วทอด
อะไรก่อทอด
แม่ก่อนห้าบาทนะ ไปร้านไหนนี่ห้าบาทนะ ไม่โอ ห้าบาทหรือสี่บาท
ห้าบาท
ไม่ก่อน
กล้วย มันเป็นโล
เขาขายสี่บาท อยากไปซื้อ
เบอร์เจ็ด กล้วยอย่างเดียว ดิเชอร์ กล้วยอย่างเดียวใช่ไหม เบอร์แปด ต่อคิวครับ ต่อคิวครับ ต่อคิวนะครับ ต่อคิวนะครับ คุกกี้กล้วยแมทแมทเบลโล คุกกี้ กล้วยหมี เอา วานิลามาก่อน คุกกี้กล้วย คุกกี้กล้วยแมชเมลโล่คุกกี้คุก คุกกี้กล้วยแมชเมลโล่ นั่งรอเลยครับพี่ เบอร์สิบเอ็ด
ฝากพิเศษคนที่มีแฟนแต่ว่าแฟนโคตรห่วยแตกเลยกันแล้วกันนะคะผลงานเพลงนี้
เบอร์สิบ คุกกี้คุกกี้คุกกี้
ถ้ามันแย่ๆมากเราก็ตัดมันออกไปซะ
คุกกี้คุกกี้ เอาเบอร์สิบเอ็ดไปก่อน
แต่หนูว่าไปเลย
ก็เขาทิ้งเธอไปเจ็บจนจะเป็นจะตายฉันเองก็เคยผ่าน ยอมเสีย
โอ้
ไม่สี่เลย
เหี้ยเอ้ย
เก้า
ไปได้ลง
มันเป็นเหี้ยอะไรกู
ความรักที่ซื่อตรงฉันเองก็ยังบอกว่ารักเพื่อ
โดนแม่งกูหาเงินไม่ได้อีก
แล้วก็กลางใช่ไหม
อะไร เย้ จุกจุกสิ่งบอกว่าใครก็เคยผ่านมาเสียน้ำตาคำว่า
ช็อกโกแลต เบอร์สิบ
ฮักแท้ตอนที่เริ่มอ่อนแอ
คุกกี้
เธอจากเขาบ่มีความหมายก็แค่ทิ้งวันวันที่แสนรุ่งเรืองชีวิตอยู่เก็บไปแค่ได้ทิ้งมันให้พันเลยไป
ช็อกโกแลต
ออกจากคนที่มันหมดใจนำแต่แล้วแยกกันก็ไปโอ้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 
สตรอเบอรี่กล้วย สตรอเชอรี่กล้วย
นี่มีคนตั้งอีกมากมาย
เอาใหม่ เชอรี่กล้วย
ยังแค่คนที่มันใจร้าย
โอริโอ เชอรี่กล้วยโอริโอ
มันพอถึงตาย ใจมันสีเจ็บหลายซักแน่ มา เดี๋ยวสินี้คำเกินยังอีกยาวไกล
อันนี้ของเบอร์
เราก็ไปแล้วก็โดนโบกมือยาวไปจากนิ้วกลางให้มันสนใจแล้วบอกว่ากูไม่เป็นอะไรเอ๊ะมากมาย
เบอร์สิบ เบอร์สิบสอง
เย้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  วันนี้ก็ขอให้ทุกคนเต้นแล้วก็สนุกให้เต็มที่ อะไรไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้
กลาง
แล้วพาแต่ความสุขดีๆกลับบ้านนะคะ
อันนี้
วัยรุ่นเด้ ทุกทุกสิ่งก็ว่าภัยก็เคยผ่านมาเสียน้ำตาคำว่าหักแท้ตอนนี้เริ่มอ่อนแอ หากเคยช้ำเขาว่ามีความหมายก็แค่ทิ้งวันวันที่แสนรุ่งเรืองชีวิตอย่าเก็บไปคิดแล้วทิ้งมันให้มันเลยไปก็แค่คนที่มันหมดใจนับแต่เราแยกกันก็ไปโอ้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 โลกนี้มีคนตั้งอีกมากมายสอนเหตุยังแค่คนที่มันใจร้ายที่มันพอถึงตายก็เสียใจมันสิเจ็บหลายสร้างแน่ มา เดี๋ยวสินี้คำเคยยังอีกยาวไกลเราก็ไปแล้วก็โดนโบก
คุณผู้หญิงก็จะเอาสตรอเบอรี่ชัวร์
ไป นิ้วกลางให้มันเสียใจแล้วบอกว่ากูไม่เป็นอะไรเห็นมากมา
ไปนั่งครับ
ย
เล็ก
เย้เย้เย้
เออเอช ขนาดเล็กโอ้โห เล็ก L เล็ก L วานิลา
ฝากไปหาแฟนเก่าหน่อยแล้วกันผลงานเพลงนี้ใครที่ยังคิดถึงแฟนเก่าอยู่มีหรือเปล่าเอ่ย
เบอร์สิบเจ็ดก่อน
ถ้างั้นช่วยร้องเพลงนี้มันได้ยินนะคะ เฮ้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  ใจยังคงคิดถึงเพียงเธอยังรอเธออยู่เสมอ วันเวลาล่วงเลยยังละเมอเธอถึงเธอไม่เคยเปลี่ยน
มันไม่โล
นานเท่าใดไม่ว่านานแค่ไหนความคิดถึงไม่เคยจา
สิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดอยู่นี่
ง ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมความรักของเราที่เคยสดใส รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ให้รักของเราเป็นดังชีวา แค่เธอรู้วันนี้ตอนนี้ฉันยังไม่ลืมความหลั
เล็ก
ง แม้วันนี้ความรักเราพังยังไม่รู้ว่าฉันยังรักเธอ
โกยมันเป็นโล
รักนะรักนะโคราชรักนะ
โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะเป็นระดับบาย